ลุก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  yes เออสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 อรุณสวัสดิ์ไอ้ที่นี่อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ yes โอเค ตื่นเช้าแล้ว ก็พร้อมที่จะยังไงคะ ไป ไปกินข้าวต้องทำยังไง ไป เอาตุ๊กตาลงมาแล้ว เอาตุ๊กตามาตัวหนึ่งแล้วแล้วพอไปแล้วไปลงล่างกัน เร็ว มา มา แล้วแล้วตุ๊กตามาพาเพื่อนเร็ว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 เอาตุ๊กตามาตัวหนึ่งเร็ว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 โอเค ไปย่างไปย่างไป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 กินข้าวกันไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันเร็ว โอเค อ่า ตื่นเช้ามาก็สดใสร่าเริง พร้อมที่จะยังไงคะ ไป ไป ไปเอาน้องเสือมาให้แม่ เร็ว ไปเร็ว ไปกัน let's go มา เร็ว เอาน้องเสือมา เร็ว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 เอาน้องเสือเร็วเร็วเร็วไป ไป เอาน้องเสือเร็ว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 อ่าอ้าวเอาไปสิข้ามมา ว่าไม่ได้แบบเมื่อกี้อะหาให้เจอดิอยู่ตรงนั้นป่ะ ไปดูสิ ไหนขนมอยู่ไหนไปดูดิ ไปดูดิ นี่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  เออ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  ไปดูเลยไปหาขนมมาดิ นี่ไงขนมหนูอยู่นี่ไง มาดูดิ ดูสิเนี่ย ไปขุดหาดิ อ่ากินละ ไม่ขุดอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ ไม่ขุดหน่อยเหรอ ไม่ขุดหน่อยเหรอ โอเค โอเค เอาเร็ว เก็บบอลมา เก็บบอลมา เร็ว เอาลูกบอลมา เร็ว น่ะ เอาลูกบอลมาก่อนไปเอาลูกบอลมาก่อน เร็ว เร็วเอาลูกบอลมาก่อนไปเอาลูกบอลมาก่อน เร็วเร็วลูกบอลให้แม่ก่อนเร็วเร็วนี่มาพาเพลินพาเพลินนะพาเพลินนะอะ เร็ว มา มาเร็วลุกขึ้น up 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 เร็วหนึ่งสอง เอ้าอะไรวะเอาเร็วชามข้าวอยู่ไหนชามข้าวอยู่ไหน ชามข้าวอยู่ไหนชามข้าวอยู่ไหนขอก่อนขอก่อนขอก่อนอาชามข้าวอยู่ไหนคะไม่นะเนี่ยหรืออะไรออกมาเนี่ย เออ เออเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าทำไมเห็นไหมเนี่ย เออไปนั่งตรงที่มันไม่ลื่นสิอ่ะเปลี่ยนละเปลี่ยนละไม่เอาละโอ๊กโอ้โหนั่นเอาละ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 โอ้ย เออเมามันโอ้ย ช่วงเวลาของเขาละค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสุขอ่ะปลดปล่อยละแม่ไปกินข้าวจริงๆละ แม่ไปกินข้าวแล้วเออไม่ต้องมามอง สนมาก เออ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 เอาเข้าไป
ไม่กดเลย
ไม่ได้กด
อ๋อนี่ไง
ใช่ป่ะอืม
มันโหลดช้าไง
กำกิ๊กเพียงมันกินไม่ได้ <laughs> ดูดิยังไม่เลิกคุณผู้ชม น่ะ ดูดูป้าป้าเขาแบบจะทำสีผมสีเดียวกับลูกเขา
มันไม่เป็นสีเดียวกันหรอกต้องลองก่อนมันต้องเป็นสีขาวขึ้นหน่อยนึง
เห็นไหมมันกัดไม่ได้ผมป้า ผมป้าทำยากเนาะลูกเนาะ แม่มันกินไม่ได้กำกิ๊กเพียงนะคะเข้าใจไหมคะต้องนอนนะคะหมดเวลานะคะเอานอนค่ะนอนนอนเอออ่ะนอนแล้วเออวันนี้อ้อนมาก อ้อนมากอ่ะนอนนอนลูกหมาตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินนอนนอนนอน จากบน หลับแล้วหลับแล้วนอนแล้วค่ะ นอนแล้วค่ะ